สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พีท
มามอ
ฮะ
มัน
ออกมาแล้ว เร็วเร็วทุกคนบุ๋มช้า
คิดถึงจนรอไม่ได้เลย ฮะ
ขอวีเล่าให้ทุกคนฟังสิว่าฝันร้ายยังไง
คิดถึงจนรอไม่ได้เลย
เล่าเล่าให้ทุกคนฟังยังว่าฝันร้าย
กบฝันร้ายเหรอใช่ค่ะหนูฝันไม่ดีมาสองสามวันละ เกี่ยวกับผู้ชายพี่จุก ฝันว่าอะไรรู้ป่ะ วันแรกฝันว่าผู้ชาย ผู้ชายไปกับผู้หญิงคนอื่นที่อ้อนกว่าเนี่ยพวกเธอชอบเอาอะไรมาใส่หัวฉันไงแล้วพอวันต่อมาก็ฝันว่าผู้ชายเมินไม่สนใจ วันนี้ฝันอีกตอนเช้าว่า ผู้ชายแบบทำถ่าย ถ่ายงานแล้วก็แบบไม่สนใจฉัน แล้วฉันก็เลยบอกว่าใช่สิเดี๋ยวนี้ก็มีแต่คนรักพี่รักรักแล้วนี่ ไม่สนใจหนูแล้วหนูมันไม่สำคัญไม่ตู่เป็นตาปะ
อืม
ชะนีมันก็ไปเรื่อยไปเปื่อยอยู่นะ แล้วพี่พีก็เลยบอกว่าเพี้ยน เพราะว่า ฉันเสพมากเกินไปกับสิ่งที่ทุกคนพยายามยัดใส่หัวฉันฉันทำเป็นตัวไม่คิดนะเพราะว่าอะไรปะเพราะฉันไม่ชอบคิดไงถ้าฉันคิดแล้วฉันก็จะเพ้อเจ้อเพี้ยนไง เธอผมเก่ามันก็ยังอยู่ปะเธอไม่ต้องมาเสียดายผมผมมันไม่น่าสงสารขนาดนั้น
ดูดูใส่ที่มันเป็นกาว
เหมือนผมดำจะเข้ากับพี่บุ๋มมากกว่าโอ๊
ดูดูดูเก่งดูดิเร็ว
ย <laughs>
เร็วมาให้ฉันหน่อย
เดี๋ยวก็เปลี่ยนสาว
เนี่ยตก
ฉันไม่ทำผมสีนี้ตลอดไปหรอก ขอเปลี่ยนบ้าง
เขาบอกความจริงเขาไปเลย
โอเค ว่า
ว่าจริงๆแล้วฉันน่ะผมสีนี้
จริงๆแล้วฉันเกิดมาผมฉันสีนี้ แต่ฉันน่ะอยากเหมือนเพื่อนฉันก็เลยไปทำผมเป็นสีดำโอเคป่ะนี่คือสีผมที่แท้จริงของชีวิตฉัน
ดูก่อน
อันนี้จากพี่เก่งนะ บางทีเวลามันฟังทุกวันอ่ะมันก็ จากที่มันเป็นคำปกติธรรมดาที่แบบ นึกออกไหมมันก็เริ่มจะกลายเป็น toxic กับชีวิตบางอย่างว่าแบบเออ เข้าใจไหมเธอ
มันขี้เดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราก็พูด คำพูดคำจา
เอ้า
ดีคือแปล
พ่อ บอกทุกคนไปสิว่าหนูเกิดมาผมหนูก็เป็นสีนี้เลย พ่อไม่คุยกับฉันว่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรอยากจะอะไรนะ
สีผม
บอกทุกคนสิว่าหนูเกิดมาหนูก็เป็นผมสีนี้เลย
ใช่เหรอ
เอ้า พ่ออะ
นี่คือดอกไม้สีสัน
ฉันน่าจะบอกอะไรให้นะ อันเนี้ยฉันเข้าใจแหละ ว่า สมมติว่า
มามิเจวัน
เรา เนี่ยรู้ไหมเอาจริงพี่เก่งตั้งแต่หนูทำผมสีนี้มา หนูเปลี่ยนสีผมอะไม่ว่าสีตั้งแต่ก่อนหน้านี้ทำผมสีสว่างเปลี่ยนเป็นสีดำทำผมสีดำเปลี่ยนเป็นสีสว่างอะ การที่เราบอกว่าคนคนนึงเอาไปทำผมที่ร้านมาแล้วเขายังรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองอยู่แต่ว่าการที่เราบอกว่าสีนู้นสวยกว่าสีนี้สวยกว่ามันเป็นการบั่นทอนจิตใจของคนแล้วมันรู้สึกเหมือนการโดนถูกบูลลี่นึกออกปะมันเป็นการบูลลี่ทางอ้อมอยู่นะ
แต่พี่มั่น
ไม่แต่เออจริงๆแล้วอะมันจะมีผลกระทบความรู้สึกของคนที่แบบ
อ๋อเออ
ของหวีคืนค่ะของหวีคืนค่ะพี่จุ๋ม
เขาทำมาหรือว่า เช่น
หืม
เราเจอใครแล้วเราบอกว่า
อะไรคะหวีเหรอ
พี่เก่งทำไมพี่เก่งดูอวบขึ้นเยอะมากเลยนะ
หนูมาเอาหวีข้างหนูมาไป
โห
แต่ถ้า
ด้วยเนาะ
อันนี้
มันมันเป็นคำที่แบบมันเหมือนเป็นการแบบ
เอาไปยัง
ทำให้อีกคนนึงเสียความมั่นใจแบบ ใช่ต่อให้เราคิดบวกอะแต่พอการเราโดนบ่อยๆอะมันจะมีความรู้สึกในใจเช่นสมมติว่าเรามั่นใจหนูเป็นคนหนึ่งที่ จะแบบไม่ได้เลยจะมีปัญหากับการการจะกำจัดความแบบความรู้สึกของตัวเองนึกออกไหมหนูถึงเวลาที่แบบคอมมงคอมเมนต์ในการคลิปต่างๆหนูจะไม่ดูเลยหรือบางทีการที่เราบอกว่า ทำไมต้องทำไมต้องทำไมต้องแบบค้อนใส่แฟนตลอดหรือการอะไรเงี้ยมันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยาก
เอานอนเลย
เราไม่อยากไลฟ์เราไม่อยากทำร่วมด้วยเพื่ออะไรเพื่อหลีกหนีดราม่าต่างๆเพื่อหลีกหนีคำที่มันเป็นพลังลบให้กับชีวิตเรานี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
นึกออกไหม
นี่แหละคือเหตุผลที่พี่เลิกเล่นเฟซบุ๊ก พออ้วนแล้วมันก็เลยแบบมันเป็นพลังลบไง
มันมันพลังลบอะ
เราก็อยู่กับตัว
ทั้งทั้งที่แบบชีวิตเราบางทีอาจจะมีความสุขมากแต่แบบพอพลังลบมันมันมันมากระทบเราอะมันมันไม่ได้แข็งแรงทุกคนนะเอาจริง ทุกคนมีการจัดการในระบบความคิดของตัวเองแต่ว่าฉันก็เป็นคนรู้ว่าฉันจัดการยากแล้วค่อนข้างเอาออกยากเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก
พอนะ
มันเป็นพลังลบนึกออกไหม
หืม
ไม่อันเนี้ยแค่อยากบอกว่าบางคนอ่ะเขาหวังดีกับเราจริงๆแต่ก็แค่อยากบอกว่าบางทีมันทำให้คนที่แบบเราหวังดีด้วยอ่ะ
อยาก ฮะ
เขา เขาเขาเกิดพลังลบกับตัวเองอ่ะ แต่ว่าถามถ้าฉันนะฉันมองกระจกฉันว่าฉันสวยว่ะสมศรีฉันก็ยังมั่นใจในตัวเองอยู่
เรียกทำไม
นั่นแหละแค่อยากบอกว่าแบบ มันทำให้เรารู้ว่าเออคำพูดเล็กๆน้อยๆที่แบบมันเป็นเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันก็เป็นพลังลบได้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าหนูก็เข้าใจว่าบางคนก็แบบเอ้ยอยากแบบแนะนำอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันมีความ
มันรักษารากผมได้ด้วย
มันมีแบบผลกระทบกับความรู้สึกไหมอะมันก็แอบมีผลกระทบกับความรู้สึก เรียกว่ามีเอางี้เรียกว่ามีผลกระทบกับ ฮะฮะพี่แอน มีผลกระทบกับความรู้สึกไม่มากก็น้อย โดนครั้งเดียวอ่ะมันยังไม่เท่าไหร่แต่พอโดนบ่อยๆอ่ะ
มันก็เหมือน มันก็เหมือนเราล้อเพื่อนเราว่าอ้วนเนี่ยเราสนิทกันนะวะ
มันรู้สึก ใช่เหมือนเรารอเพื่อนเราว่าหัวเถิกอ่ะ
เราสนิทกันแต่เราล้อทุกวันนะวะ
รู้ไหมทำไมฉันถึงชอบปิด
มันสะสมไว้มันมันสะสมไว้
ฉันอะ ถึงชอบใช้ที่ปิดหัวเหม่งตลอดเวลา ตอนเด็กๆอะถ้าเราบอกว่าหัวเพื่อมือแบบหัวเหม่งว่ะ
อืม
มันยังเป็นคำที่น่ารักแต่สิ่งที่ฉันได้รับคือคำว่าอะไรปะ
ทักทุกวัน
หัวเถิก
อืม
คำว่าหัวเถิกอะ มันรู้สึกมากนะแล้วมันก็เป็นปมที่รู้สึกอยู่ในใจว่า ทำไมวะหัวเหม่งก็ยังอยู่หน้าแต่ทำไมเราต้องโดนถามว่าหัวเถิก เข้าใจปะ
อันนี้ที่ปิดหนึ่งแต่ของหมดแล้วค่ะ
คือมันเป็นแบบ มันเป็นความรู้สึกว่าก็หัวเถิกเหรอวะ ก็เถิกแหละแต่ก็แบบทำไมวะ เรียกอย่างอื่นไม่ได้หรอ ฉันเหมือนโดนบูลโอ้ยพี่แกล้งหนูโดนบูลลี่นี่หว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูเพิ่งรู้ มันบูลลี่ฉัน
ช้าไป ช้าไปนิดนึงพี่หลง
นะ
ช้าไปนิดนึง
เออ
ฉัน
รู้ตัวช้าไปหน่อย
อุ้ยน้องโดนบูลลี่อะสาว
ครับ
แต่ไม่นับที่เราแกล้งเพื่อนไว้เยอะนะเพราะฉะนั้น
เยอะกว่าอีกใช่ไหม
ตัวขี้แกล้งเลยหนูอะ
โดนบูลลี่หนึ่งอะแกล้งเพื่อนอีกสิบฮะโดนบูลลี่หนึ่งแกล้งเพื่อนสิบ
ตัวชอบแกล้งเลยอะ ใช่โดนบูลลี่แค่คำเดียวแต่แกล้งเพื่อนไปแล้วแบบสามร้อยอะไรเงี้ย
เหมือน เหมือนแต่ก่อน เพื่อนพี่ล้อพี่นะพี่มีแก้มใช่ป่ะ เขาบอกว่าพี่ แก้มใหญ่อย่างเงี้ยหน้าใหญ่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะวะ
อืม
จนพี่โกรธแล้วพี่ก็ไม่คุยโยมะ แล้วก็รู้นะว่าหยอกมาแซวแต่ว่ามันโดนทุกวันนะวะ
ใช่มันรู้สึก
มันนอยนะว่าเอ้า เราก็คิดนะว่าเราทำไมไม่เหมือนคนอื่นอย่างนี้หรอวะ
โดนเรียกเถิดเราชอบหน้าผากตัวเองแต่พอโดนเราเยอะใช่ บางทีอ่ะพอมันโดนพูดเยอะๆมันจะรู้สึกว่ามันกลายเป็นจุดด้อยก็โตมา ฉันรู้สึกว่าบางคนน่ะที่หน้าผากแคบลงเงี้ยหน้าผากแคบเงี้ยบางคนเขาอยากไปการออกฉันก็เลยรู้สึกว่าพยายามเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนึกออกไหม
นี่เก่งอันนี้มันไม่เสียทรงเหมือนมันปรับได้เนาะ
ลูกผมค่อนข้างตั้ง
ใช่
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบ
เอาถุงออกได้ข้างในมันมีอะไรแข็งๆออกได้อยู่
ร่างกายใครร่างกายมันอะ
เนาะ จะได้ไม่หัก
อืม
ตอนแต่ก่อนมันจะมีเพื่อนแบบขี้เหร่ใช่ไหมเขาใช้คำว่าขี้เหร่คนจะชอบว่าเขาแล้วก็แบบ พูดกับเขาไม่ดีแล้วก็ก็คือไม่ดีอะนึกออกไหมแต่ฉันก็จะเป็นคนบอกว่าไม่นะ เพราะรู้สึกว่าแบบสุดท้ายทุกคนก็มีความสวยของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยจำได้เลย แบบเพื่อนแบบ คางเขาจะออกออกมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็แบบผมสั้นๆแล้วหน้าเขาก็จะแบบไม่ค่อยเรียบอะไรเงี้ยแล้วฉันบอกว่าฉันเห็นมุมนั้นแล้วไปนั่งมองเขาแล้วก็ฉันเห็นมุมนั้นเขาสวยนะ อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็เหมือนแบบไม่ได้สนใจอีนี่นี่ก็เพ้อๆไง นั่นแหละ
ถึงห้ามเนาะอย่าไปทักใครสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
ฉีกที่คอลลาเจน
ใช่ มนุษย์มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน เข้าใจไหมสาวโดนล้อเลิกตาเลยจนเบื่อทำตาสองชั้นเลยแต่ก็ไม่โตอยู่ดีเอ็นดู ตอนเด็กๆฉันก็ไม่มีคิ้วอีกใช่ปะแล้วฉันก็แบบ โตมาก็ฝังสีคิ้วสักคิ้วไปเลยค่ะ ตาจืดใช่ไหมก็ฝัง
มันเป็นเรื่องใหญ่นะการที่เราไปล้อคนอื่นนะ
นู่นฝังนี่ไปเลยค่ะ
ไม่งั้นเกาหลีเขาไม่เป็นโรคซึมเศร้ากับ กับเด็กเก็บกดนะเด็กนักเรียนนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ข้าว เนาะ
มันเยอะเกาหลีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะในการบูลลี่คนนะ
ถูก
เพราะว่าล้อเออ
เขาปฏิบัติกับเราก็ไม่ดีนะจ๊ะจะบอกให้
การที่เราไปล้อคนคนหนึ่งมันมันร้ายแรงนะ
หนูจำได้เลย ถ้าตอนตอนไปเกาหลีหนูไปซื้อของในร้านอะแล้วหนูก็ซื้อเยอะใช่ปะเขาก็มายืนแล้วก็แบบหัวเราะกันคิกคักอะว่าแบบ หัวเราะกันคิกคักหนูก็เลยรู้ใจว่า <laughs> ยิ้มมาหัวเราะฉันเธอไม่รู้หรอกนะว่าเดือนหนึ่งฉันได้เท่าไหร่
เออ จริง
เธอยืนหัวเราะฉันน่ะเธอก็แค้นไงยืนหัวเราะคิกคักก็ซุกกระซิบกับเพื่อนน่ะ
เออจริง เวลาเหมือนกันเวลาสมมติว่าเราแต่งตัวไม่ดีแล้วเข้าร้านอาหารมันก็เออไปไหนเหมือนกันนะคนมันจะมองด้วยสายตาใช่ป่ะ
เออ
แล้วพี่ก็คิดมึงอย่ามองกูมีเงินในบัญชีเปล่า อย่างนี้นะก็คิดในใจ
อ่ะเขาบอกให้คุยเรื่องสนุกแล้วโอเค
มีเงินบัญชีเยอะหรือเปล่าจ๊ะคนมองคนด้วยสายตาอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่จุ๋มเขาบอก
จริงบางคนน่ะมองคนตั้งแต่หัวจรดเท้า
ขอไข่หนึ่งตอบไข่บอลลูน
ไม่พูดแต่ก็มองด้วยสายตาเนอะว่า